ครับ
ผมกอไผ่ ส.ยิ่งเจริญการช่างนะ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ก่อนทัพวันที่ 3ครับ
ที่เดิมเลยเพชรบูรณ์
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
มีพี่พี่ในค่ายนะครับ
พวกพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ใช่ 22
สูงเท่าไหร่ครับ
173
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65
มวยสไตล์อะไรครับ
บู๊
วันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดเสกสรรเคยต่อยกันยัง
ใช่ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ใช่ ได้ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไร
มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ใช่ เดี๋ยวเราดูบนเวทีเอานะครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปเดี๋ยวแก้ไขเอาเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ลุมพินี
วันนั้นต่อยกับ
สุไลมาน
เฟรมั่ง
ชนะนอกครับ
อ๋อวันปะ
ใช่ครับ
3 ยกเนาะแล้วอย่าง5 ยกอะต่อยไว้ที่
ต่อยไปที่นี่
วันนั้นต่อยกับใคร
<laughs> ต่อยกับลุยจิน
เฟรมั่ง
ชนะนอกเหมือนกัน
ชนะน้องเหมือนกันเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
135
135วันนี้ต่อย134 เมื่อเช้ามาชั่งแล้วเป็นไงบ้างเกินอยู่
ครับ เกิดอยู่
จุดสี่ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายเป็นไงตอนนี้
14 ใช่ เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ใช่
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ 3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ 30
คนจังหวัด
กว่าเชียงใหม่
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนนะครับ
วันนี้ ขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค